สวัสดีครับ ผมชื่อโจ๊ก เป็นสถาปนิกของบริษัท Architect BKK ครับ การออกแบบบ้าน Luxury ก็จะเน้นไปที่เรื่องการให้อารมณ์ความรู้สึกของตัวบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้วัสดุ การสร้าง space ความประณีตในการประกอบชิ้นส่วนที่มี detail เยอะๆนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของบ้าน Luxury ในปัจจุบันนี้ แนวคิดและความใส่ใจนะครับ แนวความคิดหลักเนี่ยก็จะเกิดจากการสัมภาษณ์เจ้าของบ้านเป็นหลักนะครับ ความเข้าใจเกี่ยวกับพฤติกรรมของเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านเป็นคนมีรสนิยมแบบไหน มีงานอดิเรกแบบไหนอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะเอามา ประมวล เป็นข้อมูลในการใช้ในการออกแบบนะครับ การดีไซน์ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่การออกไป survey ไซต์งานนะครับ ถ้าเราไม่ออกไป survey ไซต์งานเนี่ยเราก็จะ จินตนาการไม่ออกเลยว่า รอบๆด้านของที่ดินที่เรากำลังจะออกแบบบ้านเนี่ยเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ อย่างเช่นที่ดินในกรุงเทพเนี่ยมันก็จะเป็น ลักษณะของการอยู่อาศัยที่ค่อนข้างจะแออัด แต่ถ้าเป็นไซต์ต่างจังหวัดเนี่ยก็อาจจะเป็นลักษณะที่ดินที่เป็นเนินเขา เราก็อาจจะเอาลูกเล่นของตัว slope ต่างๆเนี่ยมาใช้ร่วมกับงานดีไซน์นะครับเพื่อสร้างความแตกต่างหรือว่าสร้างความโดดเด่นให้กับตัวงานที่เราออกแบบ การเลือกใช้วัสดุมันก็มีหลายเกรดนะครับ ตั้งแต่ กระเบื้องหรือว่าหินจริง ความเข้าใจในการเลือกใช้ material เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากในการออกแบบนะครับ อย่างเช่นความเข้าใจว่า กระเบื้อง1แผ่นหรือว่าไม้เทียม1แผ่นมีความยาวเท่าไหร่ เวลาต่อจะต่อยังไง อันนี้จะทำให้ ราคาของบ้านเนี่ยแตกต่างกันทุกครั้งนะครับ การก่อสร้างที่ปราณีตนะครับ จริงๆก็จะเริ่มตั้งแต่ การออกแบบโครงสร้างนะครับ การออกแบบฐานราก ความประณีตในการประกอบชิ้นส่วนทั้ง งานสถาปัตย์งานปูกระเบื้อง การเข้ามุมกระเบื้องที่ปราณีตนะครับ การต่อชนของไม้กับกระเบื้องอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะต้องมีการออกแบบ detail ความเฉพาะตัวและความเป็นเอกลักษณ์ของตัวอาคารของบ้าน Luxury นะครับ ก็ จะมาจาก space จะเป็นส่วนใหญ่นะครับ อย่างเช่น ความสูงของพื้นถึงฝ้าเพดานก็จะเป็นลักษณะของ oversize นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มต้นที่ 3 เมตร การออกแบบกระจก ที่ลักษณะพื้นชนฝ้าเพดาน หรือว่าเป็นประตูบานใหญ่นะครับ สุดท้ายนี้สำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับการออกแบบบ้านนะครับ สามารถคอมเมนต์หรือว่าขอเรียกคำถามมาได้ด้านล่างนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ